สำหรับความรักกันบ้างคนโสดเป็นอย่างไรชาวราศีสิงห์นะ คนโสดในช่วงนี้เป็นช่วงของการนั่งรอเฝ้ารอคอยความรัก <laughs> นะในตำแหน่งของบุตรรักที่จะกำลังเข้ามาไพ่ขึ้นเป็นคิงถือเหรียญเนี่ยมันคือการนั่งเฝ้ารอรักที่มั่นคงรักที่ดีกับตัวคุณและแอบมีความกังวลด้วยนะแอบมีความกังวลเรื่องของความที่รักที่เคยผิดพลาดนะมันก็กลัวนั่นแหละเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าไพ่ขึ้นเจอเฮอร์มิตคือการรอคอยนะมันเหมือนรอคอยแบบยืนยาวนานเหลือเกินกับคนรักที่มันดีตามใจดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของมีโอกาสพบรักเนี่ยอยู่ที่ 60% นะถามมีโอกาสไหมมีพอไพ่ล้อมรอบไพ่ขึ้น The Tower เห็นไหมไพ่ขึ้น The Tower ขึ้นมาไพ่ขึ้น2ตัวมามีคนเข้ามาแต่ว่าใจตัวคุณมันเหมือน ยังไม่กล้าจะเลือกใครมากกว่ามันยังมีความกังวลอยู่ในเรื่องของการตัดสินใจในความรักนะครับมาดูวิธีการเพิ่มโอกาสให้พบรักมากขึ้นทำอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็น พระวิศวกรรมนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการพัฒนาตัวเองหรือการซ่อมจิตใจที่มันถูกทำร้ายในเรื่องของการเปิดใจให้รักดีๆเข้ามาหาตัวคุณไม่ต้องคิดเยอะเลือกเยอะจนเกินไปเอาที่มันมีความสุขก็พอมันทำให้เป็นการช่วยในเรื่องของการตัดสินใจ ในเรื่องของการพบรักที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับมาดูเรื่องของคำแนะนำดีกว่านะที่จะสร้างพลังงานบวกในความรักมากขึ้น ไพ่ขึ้นเป็นเร่งรีบไม่ต้องเร่งรีบนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับแล้วก็ ไม่ใช่ว่ารอนานยาวจนเกินไปไม่เอาอะไรเลยก็ไม่ได้นะมันเป็นความพอดิบพอดีที่มันเปิดใจ เพื่อที่จะรับรักใครสักคนหนึ่งไม่ใช่ว่าหนีหายไม่สนใจหรือว่าปิดกั้นใจนะมันเป็นการที่เราค่อยๆจะเปิดใจนะในเรื่องของความรักมันก็จะเป็นสิ่งที่มันสวยงามนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของครูอาจารย์เอาในเรื่องของ ความผิดพลาดในอดีตมาสอนตัวเองนะในเรื่องของความผิดพลาดในอดีตที่มันเกิดขึ้นเนี่ยในเรื่องของความรักมันเป็นสิ่งที่คุณสามารถพัฒนาได้นะเป็นสิ่งที่คุณก็ไม่ต้องใช้ อารมณ์ความรู้สึกอะไรขนาดนั้นนะครับในเรื่องของการพัฒนาจิตใจตัวคุณให้มันฟื้นคืนดีขึ้นมันก็สามารถทำได้แต่บางครั้งเอา ประสบการณ์มาสอนตัวเองทำให้คุณพัฒนารักใหม่ๆได้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับมาดูเรื่องของการมูกันบ้างดีกว่านะครับความรักคนโสดจะมูอะไร ไพ่ขึ้นเป็นพระสุรสวตีนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของสติปัญญา นะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการพัฒนาใจนะขึ้นในเรื่องของการใช้สติปัญญาในการเลือกความรักที่ดีกับคุณเลือกความรักที่เหมาะสมกับคุณไม่ใช่เลือกเยอะนะแต่เลือกด้วยสติปัญญาว่าใครที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยมีความสุขได้มากขึ้นโดยไปถึงให้คุณไปไหว้พระแม่สุรสวตีเนี่ยนะครับที่วัดแขกสีลมหรือ ไปไหว้ที่ วัดเทพมนเทียนนะให้ท่านช่วยปกปักรักษาประทานพรนะสติปัญญาให้คุณเลือกรักที่ตรงกับชะตาชีวิตตัวคุณให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของคำเตือนนะครับคนโสดจะต้องระวังอะไรในเรื่องของความรัก ไพ่ขึ้นเป็นเด่นดังนะครับในเรื่องของความรักนะไพ่ขึ้นในเรื่องเด่นดังผมบอกว่ารักที่เข้ามานะไม่ใช่ว่าไม่ดีไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้แต่เป็นความรักที่คุณต้องใส่ใจดูแลเพราะว่ามันเหมือนเป็นความรักที่จะอยู่กับคุณไปได้นานๆนะการเลือกคนที่รู้สึกสบายใจการเลือกคนที่ดีต่อใจตัวคุณก็ต้องใช้เวลาอย่าไปเร่งรีบรวดเร็วเกินไปหรือว่ารอนานจนเกินไปไม่เลือกใครเลยมันก็เป็นผลเสียผลร้ายกับตัวคุณด้วยนะครับดังนั้นเมื่อเจอใครแล้วก็ลองเปิดโอกาสเปิดใจดูลองพูดลองคุยดูถ้ามันเหมาะถ้ามันควรถ้ามันถูกใจเนี่ยมันก็จะได้เปิดใจรับรัก ที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูสำหรับในเรื่องของ คนที่เลิกลากันไปแล้วนะครับความรักเป็นอย่างไรนะ คนที่เลิกลากันไปแล้วเนี่ยในเรื่องของใจยังมีความกังวลอยู่นะเพราะว่า ไพ่ขึ้นเป็น5ถ้วยเนี่ยมันยังมีความแบบเนี่ยไพ่ขึ้นอริเนี่ยเรื่องราวเก่าๆมันยังทิ่มแทงจิตใจตัวคุณอยู่มันยังรู้สึกแบบยังลืมเรื่องเก่าเรื่องเดิมๆไม่ได้และตำแหน่งตัวตนเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น The Hermit ยังแอบส่องอยู่เห็นไหมครัวคุณเนี่ยยังแอบส่องช่องทางออนไลน์เขาอยู่เลยแอบส่องเฟซแอบส่องเรื่องราวเก่าๆยังดูรูปเก่าๆยังดูเรื่องราวเก่าๆอยู่เลยนะมันทำให้ ใจตัวคุณมันก็ยังลืมได้ยากบางสิ่งบางอย่างมันเป็นเหมือนภาวะมันเหมือนเป็นภาวะความเครียดภาวะความซึมเศร้าอะไรต่างๆมันยังมีจิตใจตัวคุณอยู่นะต้องระวังจิตใจตัวคุณในห้องช่วงนี้มันเหมือนเป็นการที่คุณต้องซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเองด้วยไม่ฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะมาดูซิว่ารักเก่าจะกลับมาไหมนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นหลับตานะครับ The Empress ไพ่ขึ้นเป็นกตัญญูรู้คุณนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของความรักเก่าเนี่ยมันเป็นเหมือนสิ่งที่คุณอยากจะ สร้างให้มันดีขึ้นนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของสิ่งที่มันเหมือน ความทรงจำมากกว่านะไพ่ขึ้นหลับตาเนี่ยคือมันเหมือน เป็นการที่คุณต้องหลับตาแล้วยอมรับความเป็นจริงในสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกๆอย่างมันไม่มีผิดมีถูกแต่มันเป็นเรื่องสิ่งที่มันต้องใช้ความเข้าใจหลายๆอย่างและการกลับไปเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆเลยดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของรักเก่ากลับมาอยู่ที่ 60% นะคือพลังงานของความรักเก่าเนี่ยมันเป็นพลังงานของการที่มันต้องใช้เวลาแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เคยผิดพลาดเคยทำอะไรหลายๆอย่างมาร่วมกันเยอะซะเหลือเกินนะครับแล้วมาดูซิว่าแล้วคุณจะกลับไปรัก เก่าเนี่ยยังไงได้ไหมดูซิ ไพ่ขึ้นเป็น4ดาบ ไพ่ขึ้นเป็นทำความเข้าใจนะครับการกลับไปเนี่ย ดีไหม ดีไหมดีหรือเปล่าเนี่ยไพ่ขึ้นสี่ดาบวันที่ฉันป่วยนะมันยังมีความรู้สึกแย่ๆอยู่นะมันยังมีความรู้สึกแบบ อะไรก็ตามที่มันทิ่มแทงจิตใจอยู่นะไพ่ขึ้นวันที่ฉันป่วยคือวันที่มันเกิดความทุกข์มันต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยในวันที่มันทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกันในวันที่มันเป็นเหตุการณ์ต่างๆที่มันยังลืมไม่ลงนะและเมื่อถ้าหากมันผ่านหรือก้าวเดินไปเนี่ยไอ้การกลับไปมันก็อาจจะดีต่อใจของคุณทั้งคู่แต่มันยังไม่เข้าใจเนี่ยมันก็จะไม่ดีต่อใจคุณทั้งคู่ด้วยเช่นกันนะครับแล้วดูซิว่าในเรื่องของรักใหม่ล่ะจะมีโอกาสเข้ามาไหมจะมีโอกาสพบรักใหม่หรือเปล่า ไพ่ขึ้นเป็น Temperance เทใจ ไพ่ขึ้นเป็นเทหมดหน้าตักนะครับ ในเรื่องของรักมันเป็นเรื่องของความเข้าใจนะรักมันเป็นเรื่องของจิตใจที่ ต้องเกิดจากการเปิดใจนั้นรักใหม่โอกาสมีแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องรอหรือบางสิ่งบางอย่างยังไม่ใช่เวลาบางสิ่งบางอย่างคุณยังไม่เปิดใจถามมีคนเข้ามาก็มีคนเข้ามาเทใจมีคนเข้ามาหานั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของพบรักใหม่เนี่ยอยู่ที่ 60% นะคือช่วงนี้มันเป็นช่วงของการที่คุณต้อง อยู่กับตัวเองหรือสร้างจิตใจตัวเองให้มันดีขึ้นนะอะไรก็ตามที่มันเป็นความรู้สึกแย่ๆไม่ดีอะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นเรื่องของการปรับหรือฟื้นคืนจิตใจให้มันดีขึ้นนะครับ มาดูในเรื่องของวิธี เพิ่มโอกาสวิธีทำให้ความรักเก่ากลับมานะทำอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นเท้าทศรถนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความมั่นคงนะ ในเรื่องของความรักมันเหมือนผูกกับความมั่นคงมันผูกกับความสบายใจมันผูกกับการเจออะไรสิ่งหลายอย่างมาเยอะแยะมากมายยิ่งหากไม่เข้าใจมันยิ่งจะเป็นการฉุดรั้งความสัมพันธ์ที่มันแย่ลงในเรื่องของความรักเก่าดังนั้นมันเป็นเรื่องการถ้าหากคุณอยากจะกลับไปคบมันคือการสร้างความสบายใจให้เกิดขึ้นใหม่หรือการใช้เวลาในการสร้างหรือฟื้นคืนจิตใจทั้งคุณและเขามันค่อยๆดีขึ้นและการกลับไปมันก็จะเพิ่มโอกาสที่ดีขึ้นนะครับแล้วรักใหม่ล่ะทำยังไงให้พบรักใหม่เพิ่มขึ้นไพ่ขึ้นในเรื่องของมัจฉานุไพ่ขึ้นในเรื่องของการ ทำจิตใจที่มันไม่ต้องคิดอะไรเยอะไพ่ขึ้นเป็นเด็กๆคือการ สร้างความต้องการสร้างความ ฉันอยากจะมีความรักความรักที่ดีเป็นอย่างไรหรือว่าอยากมีใครสักคนมันเหมือนต้องเป็นความต้องการที่มันเกิดขึ้นจากใจตัวคุณจริงๆนะครับในเรื่องความรักมันเป็นเรื่องของใจที่ไม่ใช่ว่า ฉันไม่รู้สึกแล้วจะมีได้ไงถ้าฉันไม่อยากได้มันจะมีได้ไงถูกไหมเรื่องความรักหากคุณไม่เปิดใจเลยมันก็เกิดขึ้นได้ยากเลยเช่นกันนั้นการจะเพิ่มความรักคือการต้องเพิ่มพลังงานจิตใจให้มันตัดสินใจ พบรักนั่นเอง แล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนก็ตามนะในเรื่องของความรักเก่าแล้วก็ความรักใหม่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของใจคุณมากกว่านะว่า ตอนนี้ใจตัวคุณเนี่ยมันเป็นอย่างไรตอนนี้ใจตัวคุณเนี่ยรู้สึกอย่างไรนะใจคุณยัง ไม่ได้รู้สึกกับอะไรเลยหรือว่าใจคุณมันยังไม่พร้อมที่จะ อะไรเลยเนี่ยก็ฟื้นคืนจิตใจตัวเองก่อนค่อยตัดสินใจก็ได้นะไม่ผิดไม่ถูกหรอกนะครับในเรื่องของใจมันเป็นเรื่องของการปรับใจตัวคุณให้ดีขึ้นมาดูวิธีการดีกว่านะคำแนะนำที่จะสร้างพลังงานบวกให้ช่วยในการตัดสินใจของตัวคุณเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับทำอย่างไร ไพ่ขึ้นในเรื่องของความอึดอัดเนี่ยตอนนี้คุณยังอึดอัดอยู่นะในเรื่องของความไม่สบายใจแล้วก็ตามหรือการที่ไปพบเจอเรื่องเดิมๆนะครับมันเป็นความกลัวกังวลตัวคุณมากกว่าจะไปต่อหรือว่าจะไปเพิ่มไปเริ่มรักใหม่มันก็ยังคิดเยอะคิดมากอยู่นะครับ สิ่งที่มันควรทำคือการในเรื่องของการที่มันต้องให้รางวัลหรือให้ของขวัญตัวเองหรือว่าการหาความสุขให้กับตัวเอง ไปเจอเพื่อนไปเจอคนรอบข้างนะหรือว่าการได้ไปพบปะไปแลกเปลี่ยนความรู้สึกดีๆกับ คนใกล้ตัวไปอยู่กับครอบครัวมันก็ช่วยทำให้จิตใจตัวคุณเนี่ยมันดีขึ้นนะเพราะในช่วงนี้บางอย่าง คุณก็อย่าเพิ่งอยู่คนเดียวดีกว่านะการอยู่คนเดียวบางทีมัน มีแต่เศร้าหมองมีแต่ทำให้จิตใจตัวคุณมันรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีคิดไปเองคิดเยอะมากเกินไปเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีด้วยเช่นกันเดี๋ยวจะกลับกลายที่คุณไม่สามารถจะคิดบวกได้มีแต่คิดแต่เรื่องเก่าๆเดิมๆอยู่ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของการมูกันบ้างดีกว่านะครับจะมูอย่างไรในเรื่องของความรัก ไพ่ขึ้นเป็นพระพิฆเนศนะครับ ในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการกำจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหานะครับในเรื่องของความรักมันเป็นเรื่องของความมั่นใจความสำเร็จที่เกิดขึ้นมันเกิดจากใจที่คุณเองเนี่ย ต้องทำจิตใจให้มัน ปลอดโปร่งและแนะนำให้คุณไปไหว้พระพิฆเนศนะครับที่ห้วยขวางให้ท่าน บันดลบันดาลให้ท่านส่งพลังงานส่งพลังใจให้ตัวคุณเนี่ยตัดสินใจได้ดีขึ้นหรือว่าสิ่งต่างๆที่เป็นความทุกข์ของตัวคุณเนี่ยให้ท่านเยียวยารักษาใจตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของคำเตือนดีกว่านะครับสิ่งที่ต้องระวังนะไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นอันตรายนะครับไพ่ขึ้นอันตรายเนี่ยบ่งบอกเรื่องของใจที่ต้องระวังเหมือนกันในเรื่องของความกังวลใจเรื่องของความทุกข์ร้อนใจเรื่องของความคิดเยอะคิดมากรวมไปถึงนะเพราะว่าผมขอเตือนอย่างนี้ดีกว่านะอันนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นทุกคนแต่เพราะชาวราศีสิงห์เนี่ยมันมีหลายคนถูกไหม แต่ว่าคือไพ่ขึ้น The Hermit เนี่ยมันเป็นไพ่พลังงานของความซึมเศร้าเหมือนกันนะแล้วก็พลังงานของใจที่คุณเจอหลายๆอย่างที่มันแบบเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของใจที่มันเจอเรื่องความวนเวียนเรื่องของความทุกข์ยิ่งถ้าเจอความทุกข์เรื่องความรักที่มันมากเกินไปมันก็มีโอกาสที่คุณมีภาวะทางจิตใจด้วยแล้วไพ่ขึ้นอันตรายเนี่ยมันบ่งบอกได้เหมือนกันว่าในเรื่องของคนที่คิดร้ายคิดไม่ดีคิดอาฆาตแค้นกับคนรักเก่าหรือคิดร้ายกับตัวเองด้วยนะรวมไปถึงตรงนั้นหมดเลยนะมันเหมือนจิตใจตัวคุณจะสร้างแต่การทำร้ายการ ทำให้จิตใจตัวคุณมันตกลงเรื่อยๆดิ่งลงเรื่อยๆนั้นต้องหาอะไรทำนะครับหาสิ่งที่สบายใจให้ทำให้จิตใจตัวคุณดีขึ้นการฟังเพลงการอยู่กับเพื่อนอยู่กับครอบครัวสร้างความสุขให้ตัวเองเยียวยารักษาใจตัวเอง ก็จะดียิ่งขึ้นนะครับไม่งั้นเดี๋ยวพลังงานใจมันก็จะลดน้อยถอยลงไปในทุกวันทุกวันนะครับมาดูความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะครับ ในเรื่องของความรักในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการที่มันเหมือนต้องพิสูจน์ใจบางทีมันรู้สึกเหงานะรู้สึกไม่ชัดเจนไพ่ขึ้น The Moon ไพ่ขึ้น The Hermit เนี่ยมันรู้สึกเหงารู้สึกแบบมันอยากจะได้ความสัมพันธ์ที่มันดีขึ้นกว่านี้แต่ถามว่าตัวเขาเนี่ยคนที่คุณคุยได้ไพ่ขึ้น Judgment นะครับคือตัวเขาเองเนี่ยเขาก็จริงๆเขาก็อยากได้ความชัดเจนจากคุณด้วยมันต่างฝ่ายต่างแบบ มันเสมือนว่าอยากได้ความชัดเจนเหมือนกันแต่ในเชิงการกระทำยังไม่ได้ขนาดนั้นนะครับบางทีบางครั้งมันเป็นความ ฉันอยากไปอย่างนั้นฉันอยากไปตรงนี้ฉันอยากอยู่ตรงนี้ฉันเธออยู่ตรงนั้นมันเหมือนมีความคลาดกันมันมีความเข้าใจไม่ตรงกันในบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างมันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ ต่อติดสักทีนะครับแล้วดูซิว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณนะครับ ไพ่ขึ้นเป็น Judgment ไพ่ขึ้นเป็น สุขใจเขามีความสุขใจกับคุณนะไพ่ขึ้น Judgment ไพ่ขึ้นอยู่ที่เธอคือจริงๆแล้วตัวเขาเองเนี่ยเขาก็รู้สึกดีกับคุณแล้วเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็อยากจะให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะแต่ก็มันก็แบบอยากจะดูการกระทำของตัวคุณก่อนดูสิ่งที่คุณทำก่อนดูสิ่งที่เป็นก่อนทุกๆอย่างมันอยู่ที่ตัวคุณทำให้เขาเห็นตัวคุณทำให้เขามีความสุขและเขาจะเปิดใจและเขาจะสร้างในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มันไปต่อได้เองมันเหมือนว่าเขาอยากจะพิสูจน์ใจก่อนว่ารักครั้งเนี้ย มันดี จริงๆหรือไม่เป็นการให้เวลาเป็นตัวตัดสินมากกว่าดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยอยู่ที่ 60% นะมันเป็นการสร้างหรือสานสัมพันธ์ที่มันดีขึ้นนะซึ่งต้องบอกนี้ว่าในตำแหน่งของปัตตานีเนี่ยและตำแหน่งที่ไพ่ขึ้นมาความรู้สึกมันเป็น ไพ่เดียวกันนะเป็นไพ่ Judgment เหมือนกันแล้วมันอยู่ที่ตัวคุณที่ต้องเปิดเผยหรือสร้างพลังงานใจให้มัน มีความชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะครับมาดูวิธีการพัฒนาความสัมพันธ์ดีกว่านะครับจะทำอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นสุริยเทพความมุ่งมั่นความตั้งใจนะในเรื่องของความรักมันคือความมั่นใจมันคือการที่มันมีความมั่นใจในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันและความมั่นใจเนี่ยมันเกิดจากการกระทำของคุณและเขา การกระทำที่มันเจอกันการกระทำที่มันเข้าหากันการกระทำที่มันสร้างความชัดเจนทุกอย่างมันเป็นเรื่องของความสร้างความจริงใจให้มันได้เห็นกันและกันนะครับ มาดูเรื่องของคำแนะนำดีกว่านะครับแนะนำการสร้างพลังงานบวกนะครับในความรักเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นในเรื่องของมนต์ดำ <laughs> ไม่ใช่ในเรื่องการไปแบบเล่นของใส่เขานะไม่ใช่แบบนั้นแต่เป็นเรื่องของการที่มันขจัดความกังวลขจัดความคิดลบคิดร้ายขจัดในเรื่องของสิ่งที่เขาผ่านมาและมองคุณในทิศทางที่ดีขึ้นเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ในรูปแบบที่มันเข้าใจถึงความทุกข์ของกันและกันนะการเปิดเผยการพูดคุยในความเป็นข้อดีข้อเสียของกันและกันนะครับสองไพ่ขึ้นในเรื่องของสมาธิไพ่ขึ้นในเรื่องของความไว้ใจ ถ้าสังเกตไพ่นะเป็นทั้งเสื้อดำ นะความคิดด้านไม่ดีและความคิดด้านดีมันต้องรู้จักกันทั้งด้านบวกและด้านลบทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบนะสับข้างนะครับมันคือคนเราอ่ะมันไม่มีใครปกปิดได้หรอกว่าเอ้ยฉันเป็นอย่างนู้นฉันเป็นอย่างนี้นะเริ่มแรกมันอาจจะแบบโอ้ยฉันดีไปทุกอย่างเลยแต่จริงๆไม่หรอกทุกคนมันก็มีข้อเสียบ้างแต่การที่คุณทั้งคู่ยอมรับทั้งข้อดีทั้งข้อเสียของกันและกันได้มันก็สามารถ พัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ดีขึ้นรวมไปถึงการ ยอมรับในสิ่งที่เป็นของกันและกันได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ มาดูเรื่องของการมูกันบ้างดีกว่านะ ไพ่จะว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นไต่เสียฮุกโจนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการ ขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาการใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของความสบายใจในเรื่องของความรู้สึกต่างๆทุกอย่างมันคือการเข้าหาและสานสัมพันธ์ที่ เกิดทิศทางที่ดีแนะนำให้คุณไปไหว้เทพเจ้าเฮงเจียที่ศาลเจ้าพ่อเฮงเจียพระบาท น้อยสวนผัก19นะครับให้ท่านปกปักรักษาปัดเป่าพลังงานลบๆนะสร้างพลังงานดีๆนะให้ความรักเกิดความชัดเจนมากขึ้นจากการไปขอพรกับเทพเจ้าเฮงเจียหรือไต่เซียฮุกโจนะครับ มาดูเรื่องของคำเตือนนะสิ่งที่ต้องระวังนะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็น ฟื้นฟูนะครับไพ่ขึ้นฟื้นฟูบ่งบอกในเรื่องของใจที่มันเหมือนเจออะไรหลายอย่างมาเยอะนะทั้งคุณและเขามันก็ผ่านประสบการณ์ความรักมาไม่ใช่น้อยๆ <laughs> คือทุกคนมันก็เจอมากเจอน้อยไม่เท่ากันนะแต่ความเข้าใจกันในปัจจุบันเป็นสิ่งสำคัญกว่าการเยียวยาจิตใจกันการเข้าหากันการที่จะสานสัมพันธ์มันเป็นเรื่องของความเข้าใจมันเป็นเรื่องของการเจอ พูดคุยนะมันเป็นเหมือนการเอาใจใส่ดูแลถ้าไม่ดูแลถ้าไม่เอาใจใส่ความสัมพันธ์มันก็ ยิ่งห่างยิ่งเหินกันไปเรื่อยๆอันนี้ต้องระวังให้ดีด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของคนมีคู่กันบ้างดีกว่านะครับ คนมีคู่ในเดือนนี้เจ้าชะตาเนี่ยไพ่ขึ้นเจอ Hermit ไพ่ขึ้นเจอ Moon เนี่ยมันมีความลับบางอย่างที่คุณอยากจะรู้นะ แต่พอมามองส่วนคู่ของคุณเนี่ยไพ่ขึ้น Judgment คือการเปิดเผยแต่คุณกลัวนะคุณกลัวเขาจะมีความลับหรือเปล่าอะไรแบบนี้ รวมไปถึงบางทีบางสิ่งบางอย่างมันก็ทางกับการว่าคุณอาจจะมีความลับกับเขาด้วยนะมันต้องถามตัวเองว่าตอนนี้คุณมีความลับอะไรกับเขาหรือเปล่าหรือว่าคุณกลัวความลับหรือซ่อนกับเขาหรือเปล่านะมันก็ต้องดูในความสัมพันธ์ในช่วงนี้ สถานะมันเป็นเรื่องของความเครียดความคิดหรือความผิดพลาดในอดีตที่มันทำให้รู้สึกกลัวรู้สึกกังวลด้วยนะบางสิ่งบางอย่างมันเป็นการเป็นเพราะงานของเขานะคู่ของคุณก็ไปนู่นไปนี่ไปนั่นมันทำให้คุณรู้สึกกังวลใจหรือเปล่า มันเป็นเรื่องของพลังงานใจที่มันต้องใช้ความไว้ใจนะเพราะไพ่ขึ้นจุดหรือไพ่ขึ้นสองถ้วยเนี่ยมันต้องใช้ความไว้ใจ ให้มากๆเชื่อใจในสิ่งที่เป็นเยอะๆไม่ว่าอะไรก็ตามที่ผ่านพ้นมามันก็ไม่ได้หมายความว่าจะเกิดขึ้นอีกนั่นเองนะครับดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของมีเกณฑ์ความรักหวานชื่นเนี่ยอยู่ที่ 60% นะในช่วงนี้มันเป็นช่วงของการพิสูจน์ใจนะเป็นช่วงการลองใจเป็นช่วงของการที่มันต้องสร้างพลังงานใจให้มันดีขึ้นนะครับมาดูวิธีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์วิธีการเพิ่มนะครับความรักหวานชื่นจะเพิ่มอย่างไร ไพ่ขึ้นมัตสยวตารนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของความเชื่อใจนี่มันต้องใช้ความเชื่อใจเลยเชื่อใจคำเดียวนะมันจะทำให้มันไม่สงสัยแล้วอ๋อโอเคเขาทำงานโอเคแค่นั้นมันไม่ต้องไปคิดต่อคิดเยอะอ่ะมันทำให้ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันก็เกิดความหวานชื่นเพราะไอ้ความไว้ใจมันก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะไม่ต้องไปชวนทะเลาะด้วยปัญหาต่างๆมันก็จะ ไม่เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของคำแนะนำการสร้างพลังงานบวกในความรักนะครับทำอย่างไร ไพ่ขึ้นในเรื่องของอันตรายนะการให้ในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เขาไม่อยากรับ นะการให้ในสิ่งที่เขาไม่ต้องการ นะ มันก็ให้ไปมันก็เหมือนแบบเฉยๆอ่ะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เกลียดอะไรนะแต่การให้ในสิ่งที่เขาอยากได้สิโอ้โหดีใจไป3วัน7วันนะก็ต้องดูด้วยว่าเขาอยากได้อะไรนะครับบางทีเราดูตัวเราก่อนว่าเราอยากได้นี้เราซื้อให้เขาอย่างเงี้ย แล้วใครมันจะแบบไปชอบเต็มร้อยถูกไหมมันก็ต้องดูว่าต้องสังเกตว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็ทำให้มันถูกใจจะดีกว่าไหมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จะได้มีความหวานชื่นมากขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของคาเฟ่ไพ่ขึ้นเรื่องของการที่มันไปในสถานที่ที่มัน มีความสุขร่วมกันพาไปเที่ยวพาไปคาเฟ่พาไปสร้างความสุขวันหยุดสุดสัปดาห์ก็ไปที่ไหนสักที่ร่วมกันนะสร้างโมเมนต์ด้วยกันหาความสุขด้วยกันมันยิ่งทำให้เป็นการสานสัมพันธ์ให้มัน มีความสุขเพิ่มขึ้นนะครับ มาดูเรื่องของการมูกันบ้างนะครับคนมีคู่ไพ่จะว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นพระราหูนะไพ่ขึ้นในเรื่องของ จิตใจที่บางอย่างที่มันมีความลบๆจิตใจที่มันมีความคิดเยอะคิดมากนะมันเป็นเหมือนเมฆที่บดบังดวงอาทิตย์ดวงจันทร์นะมันเป็นสิ่งที่บดบังทำให้คุณไม่เห็นนะคือพระราหูเนี่ยเป็นเงานะเป็นเงาที่อยู่ในความมืดนะบางอย่างปกปิดปิดบังซ่อนในที่คุณไม่รู้ทุกอย่างมันต้องเกิดจากการเปิดเผยแล้วก็ ทำความเข้าใจแนะนำให้คุณไปไหว้พระราหูที่วัดศรีสะทองจังหวัดนครปฐมนะครับให้ท่านปกปักรักษาให้ท่านคุ้มครองตัวคุณนะให้คุณเนี่ยมีความสุขนะอะไรที่มันปิดบังซ่อนเร้นให้เปิดเผยและเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระไพศพนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของท้าวเวสสุวรรณนาเทพนะครับในเรื่องของความยุติธรรมในเรื่องของการอยู่ในศีลในธรรมอยู่ในการทำความดีอยู่ในกฎในระเบียบในการทำอะไรก็ตามมันก็ต้องมีการพูดคุยกันเชื่อมั่นเชื่อใจกันทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ในเรื่องของความรักแนะนำให้คุณไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนาเทพที่วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับให้ท่านปกปักรักษาหนุนนำช่วยเหลือและคุ้มครองคุณทั้งคู่ให้ความรักยืนยาวมากขึ้นนะครับมาดูเรื่องของคำเตือนนะครับสิ่งที่ต้องระวังจะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นไขว่คว้านะครับ เรื่องของโอกาสของความรักหรือการเกิดปัญหาก็ต้องแก้โดยทันทีอย่าปล่อยเอาไว้ หรือการที่มีโอกาสที่ได้เจอกันมีโอกาสที่ได้ไปเที่ยวร่วมกันมีโอกาสได้ทำโมเมนต์ร่วมกันก็อย่าปล่อยปละละเลยก็แล้วกันบางทีบางครั้งคู่คุณก็อยากจะทำอะไรสักอย่างกับคุณก็ได้นะไปท่องไปเที่ยวไปสร้างความสุขมันก็เป็นโมเมนต์ที่คุณต้องสร้างอย่าละเลยสิ่งเล็กๆน้อยๆการขอโทษการเข้าหาการพูดคุยทุกอย่างมันเป็นการเติมเต็มให้รักเนี่ยเกิดความหวานชื่นหากไม่ทำเลยว่ารักเนี่ยก็จะจืดชืดได้ด้วยเช่นกันต้องระมัดระวังให้ดีด้วยเช่นกันนะครับ